น้องพี่น้องเอ้ยเสร็งเปิดภาพมาตอนนี้ก็ยังเป็นบรรยากาศอยู่บ้านของไอซิงเป็นอเก่าเลยพี่น้องฝนตกผ้าลงเราพี่น้องเนาะทางนี้กับผ้ากันโตกหน้าไว้ใส่เดี๋ยวว่าบรรยากาศเราพี่น้องโอ้ยโคตรเลยเาะบรรยากาศเราพี่น้องโอ้ทางนี้เปดังไฟทั้งนี้ฝนมา าพี่น้องเอ๋ยตอนนี้กับฝนกับเริ่มคึบมาแล้วบรรยากาศกับพระเจ้าทางไปนี่กระจุดขี้เหงาไล่ตัวเองขี้เหงาอุดตัวเองนะพี่น้องก็จะพากันนี่แหละมุ้งอันนี้นะพี่น้องให้มันแล้วก่อนก่อนฝนจะตกเนาะเดี๋ยวฝนตกอ่ามุ้ยบนชดนะพี่น้องอันนี้ใครเนสชดนันนี่แหละพอได้ชดทำไมฝนตกวันจะขี้เหร่ไปทางใดน อันนี้แค่เนาะเพราะได้นั่งพอได้เท่าส้นน้ำกันเนาะเนี่ยถึงมือผดซบหลดบาเสนบ้าบอยหมดส้นได้ควันขากนาดพี่น้องเ่อเอ็นเห็ดแล้วบาดนี่เป็นปอดเนี่ยเหรอได้พี่น้องเอ้ยนี่นะคิวกุ้มเนาะโอ้แตครับบาดนี่จุดขี้เหงารลมผัดมาบาดนี่ จุดย้ำลมมาแบบนี้ขี้เหงาขี้เหงาเปียกมันควันค่ะพี่นะให้เบิ่งบรรยากาศกับพี่น้องปะทุอ้ดำตกเลยฝนทั้งนะ่ะอู้เม็ดไหลลงหนาวหนาเลยทางกระซิงกระจุดขี้เหงาอยู่ปัดปุ๊บอ้โหเออเเห็นวียกกับบได้าบาทด <c> ิ <ười> บอกเอ็นเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยได้บอขุมาบุญหมด่วนเนาะไปไปข้ากันมุ่งก่อนพี่น้องเอ้ยอ้าวมุ่งก่อนพี่น้องเอ้ย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

À, đúng, đúng luôn không biết cái tấm gương này ừ cái tấm gương này có gì ừ

cái subscribe cho kênh một Mì một để không bỏ lỡ những video này, dẫn đấy.

ไปอยู่ตัวเองก่อนเพราะว่าเ่งรีบเดินสดเดนแล้วาแล้วกได้้วงาแล้วก็่ำลงเลยเนาะแ่นึ่งถ้าพลาไม่กนี่ดิมุ่จนแล้วก็ได้เนาะโอ้ยพนพนอ๋อมต้องให้แท่านดนเนาะแม่และท่นสบายดีเ้ด้วอจะไ้วันเอ็นทาฮะเ้ากิทดลองแล้วกทดลองเลย แบบรวดเร็วขนาดงงมันมันบันตมันนบ่อาตัเหลี่ยมถ้ามันบริสาไมไบ่ต้องหาเวว่าปวกบอันนี้ทไปทะไปมันเอมันต่ำ่อยู่่โอ้ยมันไหลข้าไปไเลยนะตัวนี้มันตัวเขารปุมันพวกบ่นี่เดี๋ยวมันต่ำขาไนี่กท่ยางพบ อะไรเขามนใ้เลยอาจารย์ซ nope no ah, ah, ีแล้วมันมุงไปอาจารย์ซีมันเทิบไปมันพุ่งไปนะพุ่งไอย่พ่พ่เราะมันใหญ่มากเลยน่เนาะมุ้งบอทันแล้วทมพี่น้องเลยพนอ่าอ่ามาก่อนอสกปยกปจุบันมีบอลอยู่บอลเท่านพี่น้อง่นี่เลยบรรยากาศกับแบบพ้นตกมุงบัต่ทันแล้วทมถ้ากับลบฝนอยู่นี่นี่ผู้ บรรยากาศก็ได้ฝนตกที่บ้านของไอซิงเพิ่นผูอ้ผูทั้งนี้กับพ่อทั้งนี้ฝนต้องเห็ดใหม่เบิดเนาะผันแล้วแม่นแล้วมันยังกันได้เนาะ แมอ่นสลมแมแล้วมันจะกางสไปทางใดเลยเนาะมันต้องเสื่อมต่อกันหมดหอรงคุณเลยเนไหเอาเอาไปเป็นโซนเดียวเลยเนาะขึอีกอย่างมันมันจะเพียงกันตัวที่ค่อยเห็ดมือเศร้านี่มันจะเพียงะมกพีนเน้องี่แมันก็เลย อ่อตุ๊ฝนตกกีนี่เข้ากับกาค่อยๆปับปับปูงเอาอยู่ม่ได้ตเข้ากับหัว่ามันหัวเนาะเข้ากับหัวมันจีไปทางไหนเม่รู้แหะโดยโดยวันนี้ฟาดเตหูเนาะมาสัมผัสกับตัวเองเลยมันไปไปได้มันไปเมืไหร่ที่เราเขาฝนมาตกกับหัวได้เหตุบรทันแล้วเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาดุปังปุ๊บปังปุ๊บปังเทวดาครับว้าตุ๊บมันมาแบบรวดเร็วขนาดเลยยังดีได้เอาขึ้น มัดเล็กๆนิดหน่อยแสดงโบมี้บนส้นเลยเปรี้ย,กกย,นะยบดุ๊บเปียกกันมีบนอยู่่างไอ้สิง่งเราไนะป,ชป,ปใช้นะไปใช้เราไปหามน้าหาบ่โหทางเีนที่สื่อ,อเนาะเผื่อเปียกเมื่อกี้นี่นะพี่น้องทางไอ้สิงก็ได้โต้งน้าจนว่า <c oughs> ได้ครึ่งก <c oughs> <c oughs> ระทางโต้งน้าบนนี่แหละมันหัวลงมาแล้วนี่นะพี่น้อง <c oughs> มันเป็นคนละแผน่นแต่พอดีเพื่อนได้เอาไป

นี่แหละพากันทางอันนี้น,น้องแล้วก็จูดแฟนเบิดเลยเห็ดปวกบ่อบ่านในฝนอันนี้นเห็ดพิจูดแล้วใบแอนกระไรอูดตัวเองบรรยากาศนะน้องๆถ้าย <c oughs> ที่แรกๆว่อากจะให้บรรยากาศตอนฝนตกให้เบิง่งตอนฝนอ่ออะบวกกาา้าถ่ายพี่น้องเอ,อ้ยพาไปเลื่อมเมียบเมียบเมียบอยู่เกี่ยวแบบแบบบวกกา้าเคือนคนดะ้นทางเฮาก็ได้ นี่เลยให้บุ๋งบรรยากาศรอบๆก่อนนะพี่นอ้องว่าจะเป็นเช่ในใดโอ้ฝนตกฝ้าลงนี่เลยนะพี่น้องบรรยากาศฝนตกระหว่างที่ฝนตกอย่าพาบุ๋งบรรยากาศก่อนอนี่เลยฝนตกฝ้าลงนะพี่น้องบรรยากาศเวลาหางงแรงเลยพี่น้องเลยหางงก,กว่าแล้ว เริ่มจะคำจะมืดเลยนะเป็นยังไงไอซิงฝนตกสบายดีดูอ๋อฝนตกแหงนะพี่น้องฝนตกแล้วเพียกคือเก่า มันเปียกน้ำตัวนั่นตัวที่เห็ดใหม่แหละเขาต้องซบตัวนั้นให้มันดีๆเอาตัวนั้นต่ำกว่าเพราะว่าตัวนั้นมันชิูงกว่ามันก็เลยไล่กลับขึ้นมาเมียนต้องคนต้นนั้นลงขันตัวนี้เห่มันโมเป็นยังดอกะค่อยว่ามันเป็นน้ำตัวนั้นแหลยต้วนั่นมันสูงกว่าแป๊บๆนี้คอยกายซีออกคือการแล่หอยอ้กคือการแล่ทางหอยก็ได้บริยุคามเหมือนี้ำเอ่หมุนีกบริเเจ้าก็ ่าเบิ่งกันแลเนาะจัดแจงเอาสิอว่าเพิ่นให้กเาไปจัดงเฮแล้วก็ยบดบด้าพี่น้องเอ้ยกประมาณนี้เด้อพี่น้องคนเฒาก็สิออกไปคือกันเฮาก็ได้เพราะว่ามันค่ํามันค่ําแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละหลังจากที่เฮ็ดแล้วก็ประมาณนี้นะพี่น้องอือ มันตกจะจเปลี่ยนเบ็ดเห็ดบด้แล่้ากบชนตามนี่เปียกน้ำบาสลีโอเปียกเบ็ด เป็นเห่าบ่เป็นเห่าบ่เป็นหมากผมหมากผมชอบนะเป็นบ่เปิดเปิดเบิ่งเรื่องอบ่ถอดเบิ่งเรื่องหมวกเลยถอดไดูนิดขนางดในข้างหลังเยอะไหมนะข้างหลังเยอะเลหันหันงอนมาดูฮะโอ้มันติดกันข้างหลังไม่เบาดูฮะขออนุญาตเบิ่งเด้อโอ้พี่น้อยนี่แหละสาเหตุที่ว่าว่าได้เลยพี่น้องถ้าเป็นไปที่้องตัดเนาะ ตาสิตาชมสีชมหากรับมได้ผมเลยมั้งมาได้มาได้มาได้ติดกันเออนี่แหละสาเหตุที่ว่าเพิ่นจงผมยาวนี่พี่น้องเนาะผู้แล้วบ้านโดโดยมันกวนกันไว้เนาะเพิ่นผมผมซ่ออือย่างหน้ามาแช่งกับผู้นะมีซื่ออยู่ดอกเพราะเพื่นจังจงยาวสิได้ เคกข่าวยงห็นเห็นอยู่อันมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ฝั่งไทยนี่ด้ผมเลยยาจนผี่พอแต่มันกวนกันไหวเรรองขึ้นกับโพี่น่นบังคับไ้นี่อันนี้อยู่กับเจ้าเองเลยตัวนี้เด้อาเขากับไปว่าันนี่ไรเนาะนี่นแหละไรเป็นขอก็ย้เองแล้วไม่จะเอาอนุมาตัวเองิแล้วเอเขากเห็นมาลายู่ผมาสินะ ตรงซาหัวลายลรอบกับมันที่แก้บ่แก่เวามเสื้อของแต่ละบุคคลนะบางการนเห็ดตุวดตุ้แล้วออกข้าวอย่างเงี้ยมีใส่ใส่บิดจิตบิดตาดละเ้น้่บางคนอวาตัดผมเพราะว่าไข่ด้วยคือยายคนหนึ่เราจงมาปีคือเป่นคก่อนกันนะจเาตัดออพมันก็ไ่เกป็นคือเก่าบ่น้าคือเก่ามั้บ่เจ้าเคยตัดบ่

ก็มีแต่ว่าสะให้มันชานอ้านนะหลมือแรงซ้าจากสามรอบนี่ชะาลองเบิ่งพอพลัช้าหัวมาเป็นปีแล้วเบานะมันมันแก่หรอกเนาะได้ได้ผมมอันเกิดมันกิดสิ้อ๋อตัดไปมันเกิดสิก้อนะก็คือกาแหละเห็นยุ่งเห็นนายคนย่เป็นนี่นะนี่ว่าเป็นน้ำหอจงผมยาวหรือ่มันจะก่อน บ okay. like um. ่ทาสะตลอดมงนเป็ทานอื่นไม่กูทานนี้กับเนนเป็นบ่มนกปเก้่อนกันรึเปล่าพเป็นน้าสวอมไวก่าวาปกอนโปเกี่ยวกันบ้งยนอืมมีแต่ว่าอาน้มันสะอานสอ้านเทหละมือแรงมามืออื่นแต่งโตหล่อๆได้แตวมันหอมได้บบนี้ได้มีกินสบู่กิ่นยาลังหัวเนี่ เนาะอะไรท่คักแลายคนเข้ามามันมันบกงามนาะเห็บฉีเนาะก็เลยมันสะอาดสะอ้านอะเละไม่และทำบอเซนก็ซื้อมากระซองเถื่อเลยกบาบุนก็ซื้อมาได้มีลายสดมีลาศคาเพเนาะอซื้อตัวไวะใส่เนาะ แาเข้ามาแล้วพี่น้องเนี่ยมันเนี่ยมันเวลาที่ได้เ้าสิโตมันกับวัยากมันชุบชุบน้ำไปได้แล้วไม่เห็นแม่เห็นขาดรูเก่าเลยเนาะอ่าเอาเช่นะไรกันเล่ต์เนาะเอออย่างไรเอาแบบที่ในเดินทางกลับก่อนมีแต่ว่าเงินขนาดไม่ได้ยืมของมาใหม่เด้อแค่แจ้งเแก้ยเงาได้เติมกองเขาอยู่ได้เหมือนกันเด้อเออเอ้อประมาณนี้นะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบริเวณลายนะพี่น้องทางเขาก็บทกลับคือกันแหละเพราะว่า ค่อยขับลงแรงแล้วห้าโม,มงเลยนะพี่น้องโอ,อ้อนะออโหตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะเอาไว้พ่อกันคลิปหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้วยไอพี่นายพี่นายไปละเอาไปก่อนสบายดีเลยสวัสดีเอาไปก่อนนะจิงสวัสดี